เอา รวบรัดตัดตอนในการสร้างบุญสร้างบารมี อันวัดสันติ ที่ว่ามีดอกบัวอยู่กลางน้ำ มันเป็นบ่งบอกถึงการรับรู้อย่าง 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน 14 ชั้นบาดาล การล้างกรรมในที่เฮาสร้างไว้แต่อดีตชาติปางเก่า จักเฮาจำได้บ่ได้ จำได้ก็ดี จำบ่ได้ก็ดี เพราะมันมีกรรมอยู่สามอย่าง ที่เจ้าของได้สร้างไว้ ที่มีเจตนา บ่มีเจตนา ได้กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม เมื่อเฮาสร้างบุญสร้างบารมีมาพอประมาณในปัจจุบันนี้แล้ว เทวดาเขาก็ได้รับอานิสงส์แล้ว เขาก็เห็นคุณงามความดี ที่ว่าเฮามีความตั้งใจตั้งมั่นในการถวายผ้าไตรอันดับแรก เป็นตัวแทนของพระพุทธศาสนา ในพระพุทธ ในพระธรรม ในพระสงฆ์ ผ้าไตรสามอย่างนี่ก็คือ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ เฮามีไตรลักษณ์อยู่ในหัวใจของเฮานี่ เฮาเข้าใจแล้วคำว่าไตรลักษณ์นี่ คือเอาพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เป็นที่พึ่ง บัดนี้การน้อมถวายบูชาแก่พระพุทธองค์ คือผ้าไตรสามผืน ผ้าสังฆาบ่งบอกถึงสติ ผ้าจีวรถึงปัญญา ผ้าสบงตาคือสมาธิ นี่คือเฮาพร้อมอยู่ในไตรลักษณ์แล้ว รวมในจิตเฮาอันหนึ่งอันเดียวแล้ว เห็นแสงสว่างแล้ว เฮาได้มาสร้างบุญสร้างบารมี มาต่อมาเติมถวายผ้าไตร สุดท้ายที่เฮาเป็นผู้มีส่วนร่วมในพุทธศาสนา คือเป็นเจ้าภาพเจ้าการเจ้างาน ฝังลูกนิมิต ให้ครบองค์สงฆ์ ให้สงฆ์ได้ครบ สมมุติสงฆ์ และก็โบสถ์นั่นก็ให้สมบูรณ์ ในการที่จะใช้สังฆกรรมของพระสงฆ์ในการบวชได้นะ ก็สร้างมาแล้ว ดอกบัวแล้วก็ดอกบัวที่เบ่งบาน เห็นความเป็นจริง เห็นสัจธรรมที่เที่ยงแท้ ดอกบัวเนี่ย กว่าจะเบ่งบานได้ก็สร้างบุญบารมีมาคือกัน กว่าจะเกิดมาเป็นดอกบัวได้ กว่าสิหลุดมาได้ต้องผ่านกรรมผ่านเวรมาก่อน ผ่านวิบากกรรมมาก่อน บัดนี้ฝ่ายเฮานี่ ฝ่ายหญิงเห็นแล้ว สะสมบุญบารมีมาเรื่อยๆ สิ่งที่ดีที่งาม ก็อยากให้คู่บุญคู่บารมีเจ้าของนี่ได้หมดเวรหมดกรรม เมื่อคู่บุญคู่บารมีเจ้าของนี่ เมื่อเกิดอานิสงส์ได้สติ เกิดปัญญา คือความคิดอ่านว่า อยากมาปฏิบัติธรรม บ่น้อยบ่หลาย ก็อยากปฏิบัติ แต่ว่าก็ยังบ่ทันได้เข้าใจกันว่า การปฏิบัติธรรมตัวที่แท้จริงมันคือหยัง ยังบ่รู้จัก แต่ว่าความเป็นจริงเนี่ย คือฝ่ายหญิงนี่ คือได้มาปฏิบัติก่อน ได้มา ทำบุญก่อน รู้จักภูมิศาสตร์ก่อน ภูมิศาสตร์ก็คือรู้จักเจ้าอาวาส รู้จักสถานที่ของวัด พื้นที่มันเป็นจั่งใด สัปปายะ พออยู่ พอไป พอมา พออาศัย ญาติพี่น้องก็ไปมาหาสะดวก เจ้าของก็พออยู่ได้ อยู่รอดปลอดภัย เจ้าอาวาสก็มีจิตใจไมตรีที่ดี เป็นกัลยาณมิตรที่ดี นี่ก็ฝ่ายหญิงก็เลยอยากให้มา นี่คือมันเป็น เขาเรียกว่ามันเป็นสายบุญ สายบุญที่ส่งใยไปถึงฝ่ายครูเจ้าของ เมื่อฝ่ายครูเจ้าของได้มาปฏิบัติเอานั่น นั่นคือเจ้าของเป็นผู้รู้แล้ว เป็นผู้รู้แล้วว่า เฮารู้แล้วว่าเฮาเฮ็ดหยังไว้ เฮาจะแก้จั่งใด แก้ด้วยการสวดมนต์ไหว้พระ ด้วยการปฏิบัติ ถ้าอยากให้เต็มก็คืออยากมาบวช มาปฏิบัติ ก็เป็นผู้ตื่นแล้ว ตื่นออกจากกองกิเลสทั้งหลาย ตัณหาทั้งหลาย ความโลภ ความโกรธ ความหลง ตื่นออกแล้ว บัดนี้ อันที่จะได้จะเป็นผู้เบิกบานนี่ มันก็ขึ้นอยู่ว่าเจ้าของนี่จะมาปฏิบัติภายในกี่วันนี่ คุณนี่จะปฏิบัติได้ส่ำใดก็ขึ้นอยู่กับตัวของคุณเอง บุญบารมีจะเกิดก็อยู่ตัวคุณเอง คุณจะมีความอดทน ขันติบารมีจะเกิดกับคุณในตอนใด เกิดเมื่อตอนที่คุณภาวนานั่นล่ะ สวดมนต์ ก็เป็นแค่ยาทา ให้เฮาฮู้จักบทสวด แต่ว่าภาวนานี่สุดยอดที่สุด ให้เฮาฮู้จักอย่างฟ้าอย่างดิน รู้จักการทาน รู้จักความเมตตา รู้จักคำว่าพรหมวิหารสี่ เมตตา กรุณา เมตตาเจ้าของก่อน อันดับแรก ให้เจ้าของมีโอกาสแสดงตัวตนที่แท้จริงออกมา ว่าปิดบังหยังไว้ ต้องยอมรับ นี่คือเมตตาเจ้าของ สอง กรุณา กรุณานี่ละทิฏฐิความโกรธจากกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม เมตตา กรุณา มุทิตานี่ เฮามีความที่จะน้อมรับ ให้จิตเจ้าของน้อมรับจากความคิดเห็นของคนอื่น เพิ่นมีมุทิตาจิตต่อเฮาแล้ว เฮาก็ต้องมีมุทิตาจิตยอมรับ จิตต้องอ่อนน้อมลง จากเจ้าของมีทิฏฐิแข็งก็ให้อ่อนลง ถึงที่โกรธสักมาเป็น 10 ปี 100 ชาติ แต่ความโกรธของคุณก็เก็บไว้ นั่นน่ะคือให้คุณมีมุทิตาต่อจิตเจ้าของ และการยอมรับกับของผู้อื่น อุเบกขานี่ เมื่อระยะคุณที่คุณจะเต็มพรหมวิหารสี่น่ะ คุณมาปฏิบัติอยู่นี่ ภายในกี่วันนี่ คุณจะวางได้ส่ำใด คือว่าอุเบกขาคือคุณจะวางในระยะกลาง หรือเคร่งครัดส่ำใด คุณต้องเข้าใจว่าคำว่าอุเบกขา ทุกสิ่งอย่างเมื่อใดที่คุณวางได้ คุณไม่เป็นทุกข์ใจ คุณไม่ลำบากใจน่ะ คุณก็สุขใจแล้ว นั่นก็คือธรรม คือว่าอุเบกขา มันก็ย้อนมาหา เป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน ถ้าคุณวางได้ คุณเข้าใจในอุเบกขาน่ะ คุณก็เป็นผู้ที่เบิกบานแล้ว เอา แฟนฉันแนะนำมานี้ ดี มันดีทุกอย่างจริงๆ ฝ่ายภูมิศาสตร์ก็ดี ครูบาอาจารย์เป็นเจ้าอาวาสวัดก็มีความเมตตากัลยาณมิตรที่ดี สักยภูมิที่อยู่อาศัยก็ดี ภูมิศาสตร์ในจิตภาวนาของสรรพสัตว์ทั้งหลาย หรือพวกรุกขเทวดา เขาก็อนุโมทนาด้วย ไม่มีขัดขวาง และที่สำคัญ ได้รู้จักการเปิดจิตสู่สะดือแห่งธรรม สะดือแห่งธรรมก็คือ ฝังลูกนิมิตอยู่ตรงกลางนี่เป็นสะดือแห่งธรรมของพระพุทธศาสนา ระหว่างกลางน้ำ ยันฟ้า ยังดิน ยังลง 14 ชั้นบาดาล ตัวนั้นน่ะคือว่าความเข้าใจที่สุดของเป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน ในองค์ของพุทธะ รวมสุดท้ายก็ลงมาสู่ธาตุดินคือเก่า ดินน้ำไฟลม เกิดแก่เจ็บตาย เกิดมาก็เพื่อดับ เกิดมาเพื่อแก่ เกิดมาเพื่อเจ็บ เกิดมาเพื่อตาย สุดท้ายก็ดับลงสู่ดิน นั่นแหละ คือมันมีให้เฮาได้เป็นที่รัก ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเฮาได้พิจารณาแล้วว่า แม้แต่โบสถ์สวยๆ งามๆ เพิ่นก็มีสะดือหัวใจธรรมคือกัน มันเป็นหยังพระสงฆ์จึงสิบวชได้ เพราะยังต้องผ่านการสังฆกรรม ต้องผ่านการฝังลูกนิมิตเพื่อเป็นสักขีพยาน ให้เป็นเสมาที่ถูกต้อง
สุดยอด
พัดสีมา ผูกพัดสีมา เสมาผูกพัดก็เขาว่าได้รับอนุญาตจากกษัตริย์แล้ว แยกออกเป็นแผ่นดินของเป็นวัดของเจ้าของแล้ว นั่นคือว่าเขาได้ถูกต้องหมดทุกสิ่งอย่างในแดนนี้ คือครบหมด ไตรภพโลกธาตุ นั่นล่ะ
ครับ
ที่อยากให้บวชในวัดนี้ บางที่ไปอยากไปนั่นก็ยังบ่รู้ว่ามันสิดีเท่านี้บ่ นั่นแหละ ก็เลยหลวงพี่ก็เลยเห็นอยู่ที่จุดนี้ดีที่สุด
ครับ สาธุ